โชคกับลาภนะจ๊ะ
ถ้าได้เลขเดียวกันนี่ฮาเลยนะ
อุ้ย
อ้าว
ยังไม่ได้เปิดเลยท่านให้แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เลข2
เลขเอา
2มาแล้วนะ
ไม่รู้เธอปิดยังไง
อันนี้
เลขศูนย์
เลข 0 2 0แล้วอ้าว
อีกอันแล้วกันนะ
อะไรนะ่ะไม่มีอะไรเลย
เอา
เอาคนใหม่คนใหม่อีกลูกนึง
เดี๋ยวปิดก่อนนะ
ไปแล้ว2-0แล้ว
นั่นไงฝานั่นน่ะ
ฝาอยู่ไหน เอาไม่ฝา
อ่ะ
เอานี้แล้วกันนะ
เลขอะไรวะเนี่ย
6 หรือ 9
6ก็ได้เป็น9ก็ได้6 6เลข6เลข 6เลข6เลข6
เลข6เหรอ
206รวยรวยเฮงเฮงนะจ๊ะ
รวยเฮงนะจ๊ะ
<laughs>